สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ POP NEWS อีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันนางสาวชุติกาสุวรรณรับบทเป็นผู้สื่อข่าวในวันนี้ค่ะ ก็คุณผู้ชมนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็คือปัญหาที่พบบ่อยในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยนะคะก็คือน้ำเน่าเสียบริเวณหน้ามอค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อนักศึกษาและก็บุคลากรเป็นอย่างมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณนาซูผู้สื่อข่าวนางฟ้าภาคสนามของเราก็ได้ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณชุติการนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ดิฉันนัสซูอยู่กันที่สระน้ำหน้าเซเว่นในมหาวิทยาลัยค่ะ เรามาดูสาเหตุกันเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียค่ะ สาเหตุแรก การไม่มีการบำบัดน้ำค่ะ ซึ่งมีเครื่องบำบัดน้ำนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ค่ะ สาเหตุที่2คือขาดการดูแลค่ะ เราอาจจะบุคลากรไม่เพียงพอเราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ สาเหตุที่3คือเราจะเห็นได้ว่ามีการร่วงหล่นของใบไม้และเกิดการทับถมทำให้เกิดการเน่าเสียค่ะ และสาเหตุถัดไปนะคะก็คือการทิ้งขยะค่ะ เราไม่แน่ใจนะคะว่าบุคลากรนักศึกษาของเราเนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในการทิ้งขยะแต่ก็ไม่สมควรค่ะ และผลกระทบที่ได้รับตอนนี้นะคะ ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ มีผลกระทบคือส่งกลิ่นเหม็นค่ะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะถ่ายพรีเวดดิ้งหรือถ่ายรับปริญญาแน่นอนค่ะ มันบดบังทัศนวิสัย และ ในน้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันนิ่งมาก แล้วสาเหตุนี้แหละค่ะ สาเหตุน้ำนิ่งทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เช่นยุงลายค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอส่งภาพกับพี่สตูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณนัสซูค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสาเหตุและผลกระทบของปัญหาน้ำเน่าเสียบริเวณหน้ามอนั่นเองนะคะ ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ซึ่งเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหากันดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ ดิฉันคิดว่าเราควรจะมีการรณรงค์ตั้งระเบียบ การทิ้งขยะเช่นติดป้ายหรือประกาศค่ะ 2นะคะ แจ้งทางมหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำความสะอาดดูแล รวมไปถึงการบำบัดน้ำด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อนี้คือทุกคนทำง่ายมากเวอร์ มาดูค่ะ คือทุกคนเนี่ยค่ะช่วยกันลงมือเก็บขยะบริเวณโดยรอบค่ะ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด เพียงแค่นี้นะคะสระน้ำและทิวทัศน์อันสวยงามของเราก็จะกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ เราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย แป้งเย็น ตรามองระยะ ทาแล้วผดผื่นจะหาย ทาให้ตาย ยังไงก็ไม่สวย กาแฟ ยี่ห้อเขาไม่แคร์ กาแฟดี กาแฟแท้ เขาไม่แคร์ เขาเลยไม่กิน แม้ป้อนถึงลิ้น เขาก็ไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน เพราะเขาไม่แคร์ สุดท้ายนะคะ ผู้สนับสนุนหลักของเรา นี่ค่ะ เป๊ปซี่ ตราสไปซ์กินเมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้น ก็ไว้พบกันใหม่ วันสักวันหนึ่งนะคะ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ